สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ยายเอียดมาแล้วนะคะ วันนี้ยายเอียดจะพามาทำ แกงมะรุม แกงมะรุมใส่ปลาดอลลี่ กระทะร้อนนะพี่น้องเนาะนะคะ กระทะไฟฟ้านี่แหละนะคะ แกงส้มมะรุมใส่ปลาดอลลี่นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็คือ <coughs> ยายเอียด <coughs> ผักอีหุ่มพี่น้อง ภาษาอีสานเขินผักอีหุ่มเนาะหรือว่าคนภาคกลางเขาเรียกมะรุมนะคะ พี่น้องนะคะ แกะมาแล้วอย่างสวยงามนะคะ แล้วก็ปลาดอลลี่นะคะ ปลาดอลลี่นี่ยายเอียดก็จะเอาไปทอดนะคะ พี่น้องนะคะ เอ่อ ตัวนี้เราจะเอาไปทอดนะคะ แล้วก็ยายเอียดก็จะมาตำเครื่องนะคะ ตำเครื่องสามอย่างให้เข้ากันนะคะ ตำแหลกแล้วนะคะ ละเอียดแล้วนะคะยายเอียดก็จะใส่เนื้อปลาที่สุกแล้วนะคะ เนื้อปลาที่สุกแล้วของปลาดอลลี่นะคะ ตำเข้าไปกับเครื่องนะคะ เราจะทำเป็นน้ำเขานะคะ น้ำแกงส้มให้เขาเอ่อเข้มข้นด้วยเนื้อปลาดอลลี่นะพี่น้องเนาะนะคะ แกงเสร็จกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะมาใส่เอ่อมะขามนะคะ น้ำซุปเขาก็จะมี น้ำแกงก็จะมีน้ำมะขามนะคะ เพราะว่าเราทำแกงส้มเนาะ นะคะ แล้วก็จะมาใส่มะเขือเทศนะคะ เครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ เครื่องปรุงก็คือนะคะ น้ำปลานะคะ เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็แป้งนัวนะคะ แล้วก็ ตัดน้ำตาลนะคะ พี่น้องนะคะ ถ้าเขาเปรี้ยวมากเราก็ตัดน้ำตาลนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ น้ำตาลนะคะ เราจะตัดเนาะถ้ามันเค็มหรือว่ามันเปรี้ยวนะคะ พี่น้องนะคะ นี่แหละนะคะ วันนี้ยายเอกก็จะพามาทำ แกงส้มมะรุมใส่ปลาดอลลี่ กระทะไฟฟ้าร้อนๆสดหอนๆยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะนะคะ มาดูมาชมไปกับยายเอียดนะคะยายเอียดจะพาตำเครื่องนะคะ ตำเครื่อง สามอย่างให้เข้ากันแล้วก็จะใส่เนื้อปลาลงไปเพื่อความเข้มข้นของน้ำแกงนะคะ สุดท้ายละเอียดก็จะมาใส่ ใบแมงลักนะคะผักอีตูหรือว่าใบแมงลักบ้านเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะนะคะ หอมมากเลยนะคะเขาจะให้ความหอมนะคะเนาะ เดี๋ยวมาดูมาชมไปกับยายเอียดนะคะ เราจะไปตำเครื่องแกงกันค่ะ ค่ะนี่นะคะน้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วยายเอียดใส่มะขามเปียกลงไปแล้วนะคะ ต่อไปยายเอียดก็จะมาใส่เนื้อปลาที่เราโขลกนะคะ เนื้อปลาที่เราตำกับเครื่องนะคะนี่นะคะยายเอียดก็จะใส่ลงไปนะคะเพื่อความเข้มข้นนะคะ ยายเอียดก็จะ เอาเครื่องเอ่อสามอย่างที่เราโขลกไว้หรือว่าตำไว้นะคะกับเนื้อปลานะคะเราลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ แบบนี้พี่น้องนะคะ ต่อไปยายเอียดก็จะเอา เอามะรุมมาต้มนะคะ เอามะรุมมาต้มพร้อมกับ เครื่องที่เราเอาลงไปแล้วนะคะ ต่อไปก็เหลือแต่การปรุงนะคะพี่น้องนะคะ ต้มเข้าให้สุกก่อนนะคะ ต้มมะรุมให้สุกก่อนนะคะเราถึงจะมาปรุงเนาะแล้วก็ใส่เนื้อปลาที่เราทอดไว้แล้วนะคะ นี่นะคะพี่น้อง แกงมะรุมใส่ปลาดอลลี่กระทะร้อนนะคะนี่ก็คือกระทะร้อน อ่อนๆพี่น้องนะคะอ่อนมากเลยนะคะ ไม่แก่นะคะร้อนอ่อนมากเลยนะคะ ละเอียดก็จะต้มไปให้เข้าสุกนะคะ ให้เนื้อมะรุมเข้าสุกแล้วก็เราจะมาปรุงเนาะ ปรุงพร้อมกับใส่เนื้อปลาที่เราทอดไปแล้วนะคะ หอมหอมพี่น้องนะคะหอมเนื้อปลานะคะ เดี๋ยวมาดูมาชมกับยายเอียดอีก ขั้นตอนหนึ่งนะคะ นี่แหละนะคะ พี่น้องเขาก็จะต้มไปให้เขาสุกนะคะ นี่ เนื้อน้ำแกงเขาก็จะเข้มข้นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราตำเนื้อปลาดอลลี่ใส่ด้วยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต้มให้มะรุมสุกนะคะ ค่ะนี่นะคะ ตอนนี้ก็เนื้อมะรุมเราก็สุกแล้วนะคะ ต่อไปยายก็จะพามาปรุงนะคะยายเอียจะพามาปรุง เนื้อมะรุมเราสุกแล้วนะคะน้ำก็เข้มข้นแล้วนะคะ ยายเอียก็จะเอามะเขือเทศมาใส่ก่อนนะคะ ยายเอียใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ นี่พี่น้องแกงส้มนะคะมากินแกงส้มกับยายนะคะ แล้วก็จะปรุงนะคะพี่น้องนะคะ นี่ก็จะใส่เกลือนะคะใส่เกลือด้วยเนาะเพื่อความนัวลึกนัวลึกนะคะพี่น้องนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะเพื่อความนัวนะคะ ตามด้วยน้ำปลานะคะตามด้วยน้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ ก็แป้งนัวนะคะแป้งนัวนิดหน่อยนะคะไม่ต้องเยอะนะคะ พี่น้องใส่แป้งนัวจักหน่อยเนาะ มันแสบนะคะเพื่อความกลมกล่อมกลมกล่อมนะคะ เราก็ชิมไปด้วยนะคะพี่น้องนะคะ เขาเปรี้ยวไหมเขานัวไหมนะคะถ้าขาดเหลืออะไรเราก็สามารถเติมได้นะคะ เออมันไม่ตายตัวนะคะพี่น้องนะคะ ถ้าเราชอบเปรี้ยวเราก็เพิ่มเอ่อมะขามเปียกลงไป ถ้ายังไม่นัวมากเราก็เติมสามารถเติมน้ำปลาได้นะคะเนาะพี่น้องนะคะ นะคะ เวลาเราจะรับประทานนะคะยายเอียดก็จะใส่เนื้อปลาที่เราทอดไปแล้วนะคะเนื้อปลาดอลลี่ที่ยายเอียดทอดไปแล้วนะคะ เราจะใส่ลงไปในกระทะไฟฟ้าของเรานะคะแล้วก็จะ ตามด้วยใบแมงลักก็ถือว่าเสร็จนะคะ นี่นะคะพี่น้องนะคะ นะคะมาชมมาชมกับยายนะคะนะคะต่อไปยายเอียดก็จะมาใส่ ใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ ถ้าไม่นัวเราก็สามารถเติมเกลือนะคะเติมน้ำปลาได้นะคะ นี่นะคะตัดน้ำตาลนะคะถ้าถ้าเขานัวหลายนะคะพี่น้อง ถ้าเขาเค็มนะคะเราก็สามารถตัดน้ำตาลให้มีความกลมกล่อมนะคะ นี่ก็ใส่เนื้อปลาลงไปนะคะใส่เนื้อปลาดอลลี่ที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงไปนะคะพี่น้องอุ้ยรสชาติพี่น้อง อือหือนะคะ นี่แหละคือแกงมะรุมใส่ปลาดอลลี่นะคะ กระทะไฟฟ้านะคะ พี่น้องนะคะ เด็กก็จะมาใส่ใบแมงลักลงไปเพื่อความกลมกล่อมหอมหอมนะคะ หอมใบแมงลักนะคะนี่นะคะพี่น้องนะคะ มาค่ะมากินกับยายเอียดค่ะนะคะนี่นะคะพี่น้องนะคะเสร็จแล้วนะคะ แกงส้มปลาดอลลี่ยายเอียดเสร็จแล้วนะคะนี่เนื้อปลาดอลลี่พี่น้องนะคะ นี่คือเนื้อปลาดอลลี่ที่ยายเอียดทอดแล้วนะคะ หอมหอมหอมรสชาติสุดยอดมากเลยค่ะมาชิมกับยายนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ พี่น้องนะคะเสร็จแล้วนะคะแกงส้มมะรุม ใส่ปลาดอลลี่กำลังเดือดอ๊อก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 เลยพี่น้องนะคะมาค่ะมา มาชิมมากินกับยายเอียดค่ะนะคะนี่พี่น้อง ดูนะคะมาดูด้วยกันค่ะกำลังกดเลยพี่น้องนะคะกำลังเดือดโมโหจัดสุดๆเลยนะคะ มารับประทานมาชิมมาชมกับยายเอียดนะคะ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งตักติ๊งติ๊งด้วยพี่น้องขอบคุณค่ะ มาค่ะมามากินแกงส้ม มะรุมใส่ปลาดอลลี่กับยายเอียดนะคะ ในกระทะไฟฟ้าร้อนๆอุอะอุอะนี่แหละพี่น้องนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ มาค่ะมา